เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองฮัลโหล
Okay.
คนไทยปะเนี่ย คนไทยหรือเปล่าจ๊ะฮัลโหล
Okay.
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่คุยกับเราซะหน่อยเหรอ ขอบคุณ 50ดาวค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ปั่นจะอุ้ยมันตอบว่ะมันตอบแล้วหนูบอกเลย แค่เล่นแค่ฝึกซ้อมมานั้นอะขนาดนี้ แล้วถ้าในเกมมันจะขนาดไหน ก็ไม่อยากจะขิงเลยอ่ะน้อนๆลงโจงครับ ลงโจงสบายละ ลงโจงหรือว่าเราลงช้าก็ไม่รู้นะไอจะมาซอยปีแน่ คุณนี่ปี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 เกือบตายสวัสดีค่ะสวัสดีเบอร์สองค่ะ เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองฮัลโหล
Okay.
คนไทยปะเนี่ย คนไทยหรือเปล่าจ๊ะฮัลโหล
Okay.
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่คุยกับเราซะหน่อยเหรอเปิดไมค์เล่นได้ไหมเนี่ย เธอไม่เปิดไมค์เราจะเปิดผ้าแล้วนะ <laughs> ไม่ยอมเปิดไมค์คุยกับเราเราจะเปิดเสื้อผ้าทิ้งเลยนะเราบอกเลย เราสายแก้ด้วยthank
Thank you.
you เธอจะดูไหม ดูไหมเราว่าเธอน่าจะชอบ
Okay.
โอเคตกลงเธอจะไม่คุยกับเราจริงๆหรอ เราแบบเราจะร้องไห้แล้วนะคือแบบเราอยากคุยด้วยมากเราเหงามากเลยอ่ะ นี่พูดจริงนะ เธอไม่คุยกับเราเลยอ่ะ มันไม่คุยกับเราอะทุกคน มันไม่ยอมคุย แห้งไหมนะตาแรกไม่แห้ง ที่เราไม่คุยกับหนูอ่ะ โดนทอดทิ้งตื้อค่ะตื้อ โอ้เธอ เธอไม่คุยกับเราเราก็จะตื้อเธออยู่แบบนี้นะเธองั้นเธอพูดแค่คำเดียวแล้วเธอปิดไมค์โอเคป่ะ เนี่ยคำเนี้ยถ้าเธอพูดได้ปุ๊บเธอเปิดไมค์แล้วเธอพูดได้ปุ๊บ เธอปิดไมค์ได้เลย จริงเธอพูดคำเนี้ย เนี่ย อุ้ยเธอได้ยินเอี๊ยะของเราเธอเปิดไมค์แล้ว เธอชอบเอี๊ยะของเราใช่ไหม ตะกี้เราได้ยินเราเห็นไมค์เธอเปิดนะเธอเอี๊ยะให้เราหน่อยคำนึง number two เธอเป็นผู้หญิงเหรอผู้หญิงหรือผู้ชายไม่เป็นไรผู้หญิงก็คุยได้มันนี่เปิดไมค์คุยกับเราหน่อย พอดีแบบเหงามากเลยเนี่ยมาสุ่มหาเพื่อนแบบหาเพื่อนคุยอะไรแบบเนี้ย จะได้คุยกันถูกคอนะ ไม่ใช่คุยพอดีแบบเป็นคนเหน่อนิดนึงมันก็เลยแบบออกแบบค่อยๆอะไรแบบนี้นะ ถ้าสมมุติเธอไม่ยอมเปิดไมค์นะเวลาเธอล่วงนะเราบอกเลยว่า <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกัน มึงเจอกันนะ เธอเจอเราแน่เราบอกเลย เราจะไม่ชุบเธอ ขอบคุณ 50 ดาวค่ะปั่นจะอุ้ยมันตอบว่ะมันตอบแล้ว
ได้ยินมา
ขอขอบคุณโพสต์สายบันเทิงส่ง 50หัวใจจาก555
ได้ยินค่ะได้ยินทะลุปุบป่องเลยค่ะที่รัก นี่ขอบคุณที่เปิดใจเอ้ยไม่ใช่เปิดไมค์นะ ชื่ออะไรอ่ะ
ต้น
โอ๊ยต้น เฮ้ยทำไมชื่อของจองกับเรามากเลยอ่ะ เฮ้ยชื่อของกันมากเลยอ่ะ เราชื่อพิงพิงต้นพิงต้นพิงต้นโอ้ เฮ้ยทำไมมันคล้องกันคล้องป่ะเธอว่าคล้องป่ะ
ของ
คล้องอุ้ยคล้อง จริงเหรอใช่เหรอเธอคล้องอะไรคล้องวงอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหเสียงเธอเป็นอะไรเป็นหวัดนะคะ ต้องการหมอฉีดยาไหม
อยากฉีดหมอมากกว่า
หมอจะ อยากฉีดหมอ เอาแล้วไงเราก็อยากโดนฉีดอยู่นะ ช่วงนี้
นี่ stream เกมอยู่ใช่ไหม
ของขาดเขาของขาด stream เกมอะไรยังไม่ได้ stream เราเป็นคนตลกอยู่แล้วก็อยากไปว่าเราอะหรือว่าเธอจะไปพาราไดซ์ให้เลือกระหว่างพาราไดซ์กับเราเธอจะเลือกอะไร
เลือกเธอ
เธอมีคนข้างหน้าเราเลยสองคน <clears throat> ตะกี้เอาขออีกรอบตะกี้อะไรนะพาราไดซ์กับเราเธอจะเลือกไปไหนนะ
เรียกไปบ้านเธอ
ไปบ้านเธอ เธอไม่ไปพาราไดซ์แล้วหรอเปลี่ยนใจทำไมเธอเป็นคนโลเลไปเนี่ย ตะกี้เธอเลือกพาราไดซ์ไปนะ
ไม่ไม่ตอบอะไรนะ
อ๋อ
ไม่ได้เรียกบอกเลือกเธอ
ไอ้ เลือกเราเหรอ เราค้างเก่งนะ สุดยอดจริง
จริงป่ะ หาให้ฟังหน่อยดิ
อะไรนะเนี่ยเธอฟังเราค้างนะ
เอาไหม
ถ้าสมมติว่าเธอแบบของเธอสั้นเราจะค้างแค่นี้อะอะถ้าของเธอยาวเราจะค้างนี่อะ อะ
ถ้างั้นเกมค้างยาวเลยถ้างั้นเกมค้างนานๆเลยของเรายาว
เอาให้ของเรายาว หมายถึงอะไรผมยาวใช่ไหม
ใช่
หรือว่าแขนขายาว ขับหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเอง
เธอขึ้นจริงป่ะ
พาราไดซ์ไปพาราไดซ์ ชอบขึ้นค่ะชอบขึ้น
ขอขอบคุณแรมเอส่ง50หัวใจมาเพจนี้
ขึ้นเก่งป่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหระดับเราไม่เก่งได้ไงอะเธอ
ต้องลดเสียงครางเก่งเกิน
ระดับเราอะเก่งมาก แทบหักอะบอกเลยแทบหัก
ไม่ของเราแข็งแรงนะ
โอ้ยบอดยิงอ๋อเธอบอดแล้ว อย่าจะบอด ยิงบอดก่อนยิงบอด ข้างบนมาข้างบนมา
Marked a location.
ยิงมันยิงมัน เออ
แตกเร็วจัง
เออแตกเร็วมากเลยอะพี่ ทำไมคะพี่แตกช้าเหรอ
ใช่ใช่พี่อึดพี่อึด
พี่โอ้ยอยากอึดบ้างจังตะกี้หนูนึกว่าพี่ไม่รอดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าท่าทางพี่เหมือนจะไม่น่ารอด <laughs> ยิงมันยิงมัน เออ ไปกินไก่อยู่แล้วอ่ะเมื่อไหร่เราจะกินกันอ่ะ
พี่ข้างหลังก็มีนะ
ข้างหลัง ข้างหลังยังมีคนนะแต่ข้างหนูไม่มีใครนะ มีอย่างเดียวนะมีไข่เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด
แต่
อ่ะพี่ลองพูดพี่ลองพูดคำนี้พี่
ทำเป็นทุกอย่างอะ
หุนอุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง ถ้าพี่พูดได้อ่ะพี่เจอกัน
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
เอาอีกรอบ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
สามรอบอ่ะเอาเร็วๆแล้วก็พูดสามรอบ
ไม่ไม่ได้
เอาได้ดิพี่เราต้องได้กันเอาดิสามรอบครั้งเดียวไง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
แสดงว่าลิ้นมันได้ว่ะลิ้นมันได้ ลิ้นขนาดนี้บอกเลยว่าสุดยอดพี่
ปากมากอะลิ้นออกมา
ขนาดหนูยังพูดไม่ได้เลย แต่หนูว่าพี่พูดอันเนี้ยไม่ได้เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด
เราทั้ง เช้าฟาดฝัดพัก
<laughs> กูว่าแล้วไม่ได้
ไม่ทันไม่เป็นไรนะพี่ดูหนูเล่นกันแหละ
ว่าไม่ทันพี่
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
เฮ้ยแล้วหนูไปไหนนะวิ่งไปไหนวะเนี่ยวิ่งกลับไปทำไมนะ อย่ายุ่งได้ไหม
ตัวพี่เสือกอะ
อ๋อมันเหลือตัวเดียวพี่ไอตัวนั้นอะ